สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้าแป๊ะครับ
สวัสดีครับน้ากมลครับ วันนี้โอ้ดีมากเลยครับ ได้เจอน้าด้วยเยี่ยมเลยครับเจอน้า
ครับ isuzuเมโทร
อีซูเมโทรครับ วันนี้นำรถมาจากฟาร์ม
ครับผม
MU-X นะฮะโชคดีมากฮะได้เจอน้ากมลการยาง อันนี้เป็นเจ้าพ่อเลยนะครับ ของวงการเลยนะครับ ช่วงล่างนี่ต้องนะ
ได้ข่าวว่าคันนี้ก็เป็น FC
FC ครับ FC น้ากมลด้วย FC น้าแป๊ะด้วย
จากเมืองจันทร์
คุณตุ้ยจากเมืองจันทบุรีเป็นเจ้าของคาเฟ่
เดี๋ยวต้องไปเที่ยวแล้วครับ
คันนี้นะแป๊ะเล่าให้ฟังนิดนึงนะฮะเป็นรุ่น Active สีขาวมุกนะฮะ
ครับผม
ราคาค่าตัวรวมสีขาวมุกอยู่ที่ 1,196,000 บาท แต่คันนี้คุณตุ้ยบอกว่าให้แต่งให้เหมือนตัวท็อปเลย แล้วก็มาจัดช่วงล่างกันนะ ให้เต็มระบบเลยต้อง
ครับ
KM Racing กระบวนการยางเท่านั้น
คันนี้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวผมให้น้าแป๊ะบอกแล้วกันนะครับ
ได้ครับ คันนี้นะฮะ wrap สติ๊กเกอร์นะฮะ แล้วก็อุดรูเสาอากาศเพิ่มครีบฉลามนะครับ ใส่ราวหลังคาเทียบ อุดรูไฟเลี้ยวนะฮะ แล้วก็ใส่กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าเหมือนตัวท็อป พร้อมแผงข้างดำมันเงาในรถ
คันนี้มีโปรโมชั่นไหมครับน้าแป๊ะ
มีครับ มีครับ ฝากติดตามน้าแป๊ะด้วยนะฮะ มีโปรนะครับ แต่คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนฝาครับ แล้วก็ใส่ช่วงล่างของน้านะครับ เดี๋ยวไปดูเบาะข้างในด้วยนะครับ
ก็
เดี๋ยวมาดูเรามาดูไอ้นี่ก่อนฮะ
โอเคครับ
มาดูล้อครับ
ก็เป็น TE37 ครับดำมันเงาเลเซอร์แดง
ขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยาง TOYO ST-3 265 60 18 อันนี้มีให้เลือกหลายสีนะ
เป็นยาง ครับมีทุกสีครับ
แล้วเดี๋ยวไปดูช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender นะฮะ 4 ต้นพร้อมสปริงโหลด ข้างหน้าเป็น Queen Series ปรับได้ 16 ระดับ และปรับองศาด้วยนี่ครับปีกนกคู่หน้าปรับองศานะของ
พร้อมกันของสา
Profender กันโคลงคู่หน้าของ KM นะฮะ ใส่กันโคลงคู่หลังของ KM Racing ด้วยนะฮะ หน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้ว เป็น standard เลยนะครับ
หน้า 1.5 หลัง 2 นิ้วครับ
หลัง 2นิ้วมันจะไม่ติดนะฮะ ท้ายไม่โด่ง แล้วก็นี่ฮะข้อสำคัญยังไม่จบครับ ต้องใส่คิ้วล้อด้วยครับดำด้านของน้าก็จะมาเป็นชุดนี้น้าทำมาหลายโมนะครับเนี่ย
ยังรอครับ
อย่างรอครับอย่างรอนี่ก็ TE37 นะฮะดำเงาหยอดแดงนะครับเลเซอร์แดงนี่นะฮะ
ครับผม ข้อดีของล้อตัวนี้นะครับทุกหมื่นโลเราสลับยางได้ง่ายครับ
แล้วรัดด้วยยางโตโย่นี่เงียบจบเลย
เงียบแน่นอนครับ
เขาบอกรีดน้ำได้ดีแล้วรุ่นนี้
ดีครับดีมากครับ
ST3
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่คิ้วล้อนะจบเลย เชิญครับ
ล้อหลังก็จะเป็น Piggyback ซับแทงครับพร้อมสปริงโหลด2 นิ้ว
ปรับได้
8 ระดับครับ
8 ระดับน้าเซ็นเรียบร้อยครับ ต้อง KM Racing Shop นะครับ และคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู คันนี้ปกติมาจากโรงงานไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่ครับฝาท้ายไฟฟ้า พร้อม kick sensor มีโปรนะฮะ ฝากติดตามทับแปะด้วยนะครับ ผม 6D นี่ก็ให้นะ คืนคุณลูกค้าหมดนะฮะ ชุดที่ถอดออกมานะครับ โช้คสปริง ปีกนกนะครับ นี่ เป็นไงฮะเงียบไหมฮะ อันนี้อยู่ในโปรฝากติดตามนะครับ ต่อไปดูเบาะนะฮะ โชว์เบาะหน่อย เบาะเป็นสีน้ำตาลอิฐนะครับ เรียบร้อยนะครับ ออกมาจากโรงงานรุ่นนี้ไม่มีนะครับ เป็นเบาะผ้าแผงข้างเป็นน้ำตาลอิฐดูข้างหลัง เย็บเรียบร้อยมากครับ
จริงๆนี่บอกเลือกสีได้ใช่ไหมนะแปะ
เลือกสีได้ครับ
พร้อมผม6ดี
ผม 6D ให้ฮะปูทั้งคันเลยครับ ลองดูครับที่พื้นนะครับ คันนี้ใส่ push start ด้วย สตาร์ทนอกรถได้ด้วยนะครับ และได้สัญญาณการขโมยด้วย แล้วก็กล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card เบาะการเย็บเรียบร้อยนะครับ เป็นโคแม็กนะครับ ไม่ร้อนนะฮะ งานปานีตมากครับดูเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับ ผม 6D ปูทั้งคัน แล้วก็คันนี้นะฮะอยู่ในโปร มีคันเร่งไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ปรับได้ 9 เลเวล 9 ระดับนะครับ มีนี่ด้วยครับ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดหลัง 4 จุด เหมือนตัวท็อปเลยครับ อยู่ในโปรนะฮะ wrap สติ๊กเกอร์ครึ่งคัน พร้อมลงเล่มนะครับ แล้วก็ใส่ราวหลังคาเทียบนะฮะ อุดรูเสาอากาศเพิ่มครีบฉลามเนี่ยรับสัญญาณได้จริงนะฮะ ต่อเข้ากับ front วิทยุเราเลยนะจำได้หมดนะฮะ เพราะว่าทุกชิ้นทุกงาน handmade ครับนะดูแลและตรวจสอบคุณภาพเอง QC เองครับไม่ต้องห่วง ออกจากฟาร์ม MU-X ไม่เสียชื่อครับ
ของแต่งเยอะแยะมากมายครับน้าแป๊ะคันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
มีโปรครับ เดี๋ยวนะแป๊ะฝากโปรเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ สีขาวมุกลำนี้นะครับ เจ้าลำนี้ยกไปได้เลยนะฮะ ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง 268,000 บาทครับ ผ่อนสบายๆนะฮะ 84 เดือนจิ๊บๆนะฮะ เดือนละ 16,000 กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ ทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับ ช่องทางติดต่อน้าแป๊ะนะครับ หน้าโปรไฟล์นะครับ จากฟาร์ม MU-X นะฮะน้าแป๊ะดูแลให้ไม่ต้องห่วงเลยครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ FC ก็ นับใครที่เป็น FC ผมอยู่นะครับน้าแป๊ะก็ยังมาทำที่ผมอยู่นะครับ รับรองแล้วได้ของดีมีมาตรฐานแน่นอน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง MU-X นะครับนายกให้น้าแป๊ะเป็นกูรูเรื่อง MU-X
ขอบคุณ <laughs> จากฟาร์ม MU-X ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งศูนย์ต่อครับ
ครับผม
ของน้ากมลทุกลำตอนนี้นะฮะตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยครับไม่ต้องห่วงยังไงนะแป๊ะฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้นะแป๊ะลาไปก่อนนะฮะสนใจต้องรีบทักมาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ